สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังคงอยู่กับพระธรรมลูกา วันนี้เรามาคุยเรื่องดินสี่ชนิด จากพระธรรมลูกาบทที่แปดข้อที่สี่ถึงข้อที่แปด
พระธรรมลูกาบทที่แปด ข้อสี่ถึงแปด เมื่อประชาชนเป็นอันมากอยู่พร้อมกัน และคนกำลังมาหาพระองค์จากเมืองนี้เมืองโน้น พระองค์จึงตรัสกับเขาเป็นคำอุปมาว่า มีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืชของตน และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชนั้นก็ตกตามหนทางบ้าง ถูกเหยียบย่ำ และนกในอากาศมากินเสีย บ้างก็ตกที่หิน และเมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไป เพราะที่ไม่ชื้น บ้างก็ตกที่กลางต้นหนาม ต้นหงามก็งอกขึ้นมาด้วยปกคลุมเสีย บ้างก็ตกที่ดินดี จึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่า ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงทรงร้องว่า ใครมีหูจงฟังเถิด
ครับพระเยซูก็พูดถึงคำอุปมาเรื่องหนึ่งที่เราเรียกว่าดินสี่ชนิด นะฮะพระเยซูก็กล่าวว่า มีคนหนึ่ง ออกไปหว่านเมล็ดพืชของตน และเมื่อเขาหว่านไปนั้น เมล็ดพืชบางเม็ดก็ตกที่ หนทางเดินนะครับแล้วก็ถูกเหยียบย่ำนกในอากาศก็มากินเสีย แล้วก็บางเมล็ดก็ตกที่หินแต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไป เพราะว่า ไม่ชื้นนะที่ไม่ชื้นพอ นะครับบ้างก็ตกที่กลางต้นหนาม นะฮะต้นหนามก็งอกขึ้นมาปกคลุมเสีย ก็ไม่เติบโตบ้างก็ตกที่ดินดีจึงเกิดผล ร้อยเท่า นะครับหกสิบเท่าบ้างสามสิบเท่าบ้างเมื่อพูดในเล่มอื่นด้วย เมื่อพระเยซูพูดถึงคำโอมาเรื่องดินสี่ชนิดนั้น พระองค์ประสงค์อะไร นะครับวัตถุประสงค์ของพระเยซูคือว่า ต้องการให้มารู้ว่าพระเจ้าเนี่ย พยายามจะช่วยเหลือมนุษย์นะ โดยการพยายามจะบอกกล่าว เรื่องราวต่างๆของพระองค์ ให้กับ มนุษย์ฟัง โดยพยายามจะบอกกล่าวถึงปัญหาต่างๆที่มนุษย์มี ให้กับมนุษย์ฟัง โดยพยายามจะบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาทำมนุษย์กลับมาสู่สภาพดีนั้นจะต้องทำอย่างไรอันนี้พระเจ้าก็พยายามหาทาง ช่วย และข้าหน้านี้ก็บอกว่าพระองค์ก็ทำหลายเรื่องนะ ยืนยันว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักมนุษย์มาก นะฮะ และพยายามหาทางช่วยมนุษย์ในทุกรูปแบบเท่าที่พระองค์จะทำได้ และพระองค์ก็มีแผนการในการช่วยมนุษย์ไว้อย่างดี นะครับเพียงแต่ว่ามนุษย์จะตอบสนองแผนการของพระเจ้าหรือไม่นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่เมื่อ พระองค์ได้พูดว่าเหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชลงไปเนี่ย นะบางเม็ดก็ไปตกดินดีตกดินปนหินนะตกในพงน้ำแต่เมื่อเจอดินดีมันก็เกิดผลร้อยเท่าอันนั้นคือสิ่งที่ พระเยซูพูดถึงก็เหมือนกับคนนะครับการที่คนจะเข้าใจพระคำพระเจ้าหรือไม่เข้าใจพระคำพระเจ้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเขา สนใจ หรือไม่สนใจ นะฮะ และคนมนุษย์แต่ละคนก็มีความสนใจที่ไม่เท่ากัน บางคนก็ไม่สนใจเลย บางคนก็สนใจแป๊บๆนะฮะบางคนก็สนใจอยู่แต่ว่ามันมีอะไรหลายเรื่องหลายอย่างมาดึงเอาไว้ไม่สามารถไปได้ แต่บางคนนี่มีความพร้อมมากเลย พอพระคำพระเจ้ามาถึงเขาสามารถรับรู้ได้เข้าใจได้ก็ ตัดสินใจติดตามพระเจ้าเพราะเขาสัมผัสได้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยเขาได้อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่า รับเอาของมนุษย์ว่าจะรับเอาหรือไม่รับเอา ฉะนั้นปัญหาจริงๆเนี่ยจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าเนี่ยต้องการจะช่วยเหลือมนุษย์ นะฮะ สุดกำลังความสามารถของพระองค์ และก็เตรียมไว้อย่างดีสุดทำไว้อย่างดีสุด แต่มนุษย์จะรับเอาหรือไม่รับเอาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นเราเองเนี่ยนะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของพระเจ้าในปัจจุบันนี้ นะจะเห็นว่าบางคนก็ไม่สนใจเลย นะบางคนก็สนใจดีแต่แป๊บเดียวก็ ไม่สนใจละ บางคนก็สนใจแต่ว่ามันมีหลายเรื่องทำให้เขาพะวักพะวง นะเป็นห่วงกังวล ถึงโลกนี้อะไรต่างพวกนี้เป็นห่วงกังวลว่ามันจะยังไงแบบไหนการกินการอยู่นะครับก็เลยทำให้เขาละเลยพระคำพระเจ้าไปสนใจ แต่ว่าละเลย แต่ถ้าไป อย่างที่กล่าวมาแล้วถ้าไปเจอคนที่อะไรที่มีจิตใจที่ดีพร้อมเขาก็พบกับพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นนั้นผมก็หนุนใจนะครับว่าสำหรับชีวิตของคนเราเนี่ย นะ ให้เราจง เชื่อมั่น นะฮะ ว่าโลกนี้มีพระเจ้า เชื่อมั่นว่าพระเจ้าเนี่ยรักมนุษย์ พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ เชื่อว่าพระเจ้าหาทางช่วยเราและมีวิธีการในการช่วยเรา หน้าที่ของเราคือฟังให้ดีตั้งใจให้ดี นะครับแสวงหาพระเจ้า แล้วท่านก็จะพบกับอะไรกับพระเจ้าที่แท้จริง แต่ก็เสียใจสำหรับคนที่อาจจะไม่สนใจเลย นะฮะไม่สนใจอะไรเลยปล่อยไปเรื่อยเฉยนะฮะภาษาไทยๆเราบางทีว่ามันเหมือนบัวใต้น้ำ เมื่อพูดถึงเรื่องธรรมะธรรมโมเมื่อพูดถึงเรื่องพระเจ้าเมื่อเรื่องถึงสวรรค์นรกรู้สึกว่าฟังไม่รู้เรื่อง เข้าใจไม่ได้ นะครับแต่บางคนก็จะพูดหนักว่าไม่ใช่บัวใต้น้ำ บัวใต้น้ำพอมีโอกาสจะโผล่พ้นน้ำได้แต่มันยังไม่ผุดขึ้นมาจากดินใต้น้ำเลย นะฮะยังไม่ผุดขึ้นมาเลย นะเมื่อยังไม่ผุดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็ยากฉะนั้นถ้าเป็นคนแบบนี้ก็ยากพอสมควรนั่นเขาเรียกว่าคนแบบนี้เหมือนคนอะไรคนตาบอดสนิทนะ คนที่เป็นเหมือนบัวใต้น้ำคนที่ตาบอดสนิทมองไม่เห็นอะไรรับรู้อะไรไม่ได้นั่นคือสิ่งที่พระเยซูพยายามจะบอกว่าพระเจ้าพยายามจะช่วยมนุษย์ และด้วยความรักพระองค์ทุ่มเททุกอย่าง แต่ปัญหาในการรับการช่วยเหลือจากพระเจ้านั้นพระเจ้าไม่บังคับเราขึ้นอยู่กับการตอบสนองเรา ฉะนั้นเมื่อเราได้ยินพระคำพระเจ้าเราจะตอบสนองพระคำพระเจ้าแบบไหนอย่างเราอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราโดยเฉพาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้า นั้นจงแสวงหาพระเจ้าและเราจะพบพระเจ้าร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรทรงนำผู้ร้ายในการที่จะมีใจในการแสวงหาพระองค์เพื่อข้าหลายจะพบพระองค์และเชื่อว่าพระเจ้านั้นทรงพระชนอยู่จริงในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่า พระเจ้าทรงจัดเตรียมอนาคตไว้ให้ท่านอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ คนตาบอด ยังมองเห็นอนาคต แต่คนใจบอดไร้ซึ่งอนาคต
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ